สาม สาม สอง หนึ่ง ไปครับ
ครอบครัวเราร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์ แต่พระเจ้าของเราสมบูรณ์แบบ จากคนบ้านๆที่กำลังพัฒนาความเชื่อในพระเจ้า
ครับ ครับ ก่อนเชื่อพระเจ้า น้าชัยมีชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนเชื่อพระเจ้านะครับ ชีวิตก็สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ ก็ยังเดินได้ ยังไม่ได้พิการนะครับ ก็ทำทุกอย่างเพื่อดำรงชีวิตครับ กินเหล้า เล่นการพนัน ทุกอย่างนะครับ ก็ทำมาหมดแล้วนะครับ เมื่อก่อนเป็นนักมวยนะครับ ก็ต้องไปโน่นนี่นั่นครับ ไปชกมวยไปอะไร ก็มีสังสรรค์กับเพื่อน มีก็ทำมาทุกอย่างครับ เหล้า กัญชา สามเค ไอ ยาบ้าครับ ก็ทดลองมาหมดแล้วครับ แต่ชีวิตก็ไม่ดีขึ้นครับ
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้น้าชัยมีโอกาสได้พบกับพระเยซูครับ
คือเมื่อก่อนรู้จักกับมิชชันนารี ท่านให้มาสอนภาษาล้านนา หรือว่าภาษาคำเมือง คุยกันแล้วก็ท่านก็เลยท้าทายว่าพระเจ้าของท่านเนี่ยดีครับ ก็และอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นชีวิตของพี่ชายก็คือลุงชาญกับที่ท่านฟอกไต แต่ท่านมีความสุขในการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆนะครับ ก็ก็เลยอยากจะรู้จักกับพระเจ้า พระเจ้าองค์นี้ดีจริง ดีอย่างไร ก็เลยเปิดใจรับพระเจ้าครับในวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์แลนลี่มาตินครับในวันที่ยี่สิบสองตุลานะแต่ว่าจำพศไม่ไม่ได้น่าจะเป็นสามแปดหรือว่าสามเก้าเนี่ยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอาจริงเอาจังกับพระเจ้านะครับ ก็ยังถ้าท่านไปรับมาโบสถ์เชิญชวนมาโบสถ์ก็มานะครับ แต่ออกจากโบสถ์ไปแล้วก็กินเหล้าเมายา จนต่อมาพระเจ้าก็ตีสอนนะครับ ไม้แรกก็คือกินเหล้าจากอำเภอเทิง แล้วก็กลับมาที่พญาเม็งราย ก็เอารถมอเตอร์ไซค์หลับในไปชนกับต้นไม้เอขาหักหนึ่งท่อนครับ ก็ทำให้ช่วงนั้นก็เป็นคนที่เดินเป๋นะครับ เดินขากระเพก แต่ก็ยังไม่ยังไม่เข็ดนะครับ ก็ยัง กินเหล้าเมายาอยู่นะครับก็ มาต่อมาอีกสองปีนะครับก็ ไปทำงานที่ จังหวัดสงขลาครับก็ไป เป็น พลขับ ไป ทำไฟฟ้านะครับแล้วก็ขึ้นไปช่วย คนงานทำไฟฟ้าครับก็ประมาณบ่ายสามโมง ก็ร่วงจากเสาไฟฟ้าครับร่วงจากเสาไฟฟ้าครับเพราะว่าเสาไฟฟ้า ทั้งแถบร่วงล้มครับก็เหมือนกับหนังกระติก ยิงเราตกจากเสาไฟฟ้า เอานี่มากระแทกตูดมากระแทกก็ทำให้หลังหัก สองท่อนครับก็ พิการ ครับ ในวันที่ แปดเดือนพฤศจิกาปีสี่สองนะครับเวลาบ่ายสามโมงที่พิการ ครับ
หลังเชื่อพระเยซูแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้าชัย
ชีวิตหลังเชื่อพระเยซู แล้วนะครับ ก็ หลังจากที่พิการนะครับ คุณหมอก็แปลกใจว่า นอนอยู่โรงพยาบาลหาดใหญ่คุณหมอก็ถาม บอกว่า คุณชัยคุณไม่รู้หรือครับว่าคุณพิการแล้ว แต่คำตอบจากผมผมก็เลยบอกไปว่า ผม ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ผมเป็นผู้พิการ ครับ ก็ ผมก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าที่เตียงครับ คุณหมอก็นึกว่าผมเป็นบ้า ครับแต่ผมขอบคุณพระเจ้าเพราะผมรู้ว่า พระเจ้า ทำให้ผม นั่งวีลแชร์ แต่พระเจ้าจะใช้ผมในสภาพที่ผมเป็น ครับก็ ขอบคุณพระเจ้า ถามว่าผมท้อไหมท้อแต่ผมไม่เคยถอย ครับผมก็ ทำ วันวันนี้ และวันข้างหน้าให้ดีที่สุดนะครับผมจะไม่กลับไปมองข้างหลังครับก็ขอบคุณพระเจ้า ตอนนั้นพิการแล้วนะครับก็ไป อบรมวิชาชีพครับที่เชียงใหม่ แล้วก็ รู้จักกับภรรยานะครับ หลังจากที่มาเจอกับนะครับ ก็ ตอนนั้นยังไม่มีอาชีพอะไรนะครับแต่ อยู่ที่บ้าน ทำกรอบรูปวิทยาศาสตร์เป็นแผลกดทับ ก็ต้องไปนอนที่โรงพยาบาลต้องไปรักษาตัว แล้วก็ คุยกับภรรยาบอกว่าเราต้องอธิษฐานแล้วก็ หาอาชีพ ที่เหมาะสมกับตัวของเรา นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่ไปเจอ ครอบครัวหนึ่งครับที่ท่านทำ อาชีพซักอบรีด มานานครับท่านก็ว่า ลองดู ตอนที่แรกก็ไม่กล้าที่จะทำ เพราะว่า ด้วย แฟนก็พิการเป็นโปลิโอแต่ท่านเดินได้นะครับแต่ผมนั่งวีลแชร์จะทำยังไง ก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเล้าใจให้ทำ เดือนแรก ได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ ก็ หันมาคุยกับแฟนตอนกลางคืนบอกว่าเราจะรอดไหมเนี่ย ครับแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับพอเดือนที่สอง ลูกค้าเพิ่มอีก ยี่สิบกว่าคนเกือบสามสิบคน ครับก็ทำงาน ก็ขอบคุณพระเจ้าเป็นแผนงานของพระเจ้านะครับที่ ให้เรามีอาชีพมาจนถึงปัจจุบัน แต่เป็นเพราะพระเจ้าครับผม จึงมีวันนี้ วันที่ พระเจ้าให้กับครอบครัวของผมนะครับแล้วก็ลูกสาว ก็เป็นคนที่ไม่ดื้อ ไม่เกเรนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านำเรานะครับให้มีวันนี้ โดยเพราะโดยพระคุณของพระเจ้าครับ